โอเคกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะ อยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับ และแล้วก็มาถึงตัวที่ 3 นะครับ จากโกคูร่างแรกเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็เป็นซูเปอร์ไซย่า2ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใส่กันตุ๊บตับกับเบจิต้าไซย่า2นะครับมาจินเบจิต้า
Okay.
แล้วก็โดนเบจิต้ากระทืบนะครับ เรียกได้ว่าผัดกันเป็นกระสอบทรายนะ โอเค วันนี้ก็เข้ามาในเกมนะ ดูหน้าตาครับจริงจังในการเบ่งพลังมากนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เรามาดูความสามารถภายในเกมกันก่อนดีกว่านะครับ โดย SuperSaiyan 2 Goku นะครับ เป็นตัวละครสาย defense นะรอบนี้ แล้วก็เป็นธาตุสีน้ำเงินนะครับ ทางด้านอาร์สการ์ดนะครับ Special Move เนี่ยก็จะบวกพลังโจมตี 20%เมื่อกดใช้งานนะ Special Skill นะครับ ก็จะฟื้นเลือดให้กับตัวเองนะครับ 15%แล้วก็ยกเลิกสถานะผิดปกติให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะ ส่วนทางด้านของ Ability นะครับ Main Ability เมื่อกดใช้งานก็จะบวกเลือดนะครับ ฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ 20%ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยลดค่าการจั่วการ์ดลง1เลเวลแล้วก็ล้างสถานะคู่ต่อสู้นะครับ ต่อกันที่ Unique Ability นะครับ Unique นี้เนี่ยก็คือเมื่อทุกครั้งที่โกคูลงมาเจอคู่ต่อสู้นะครับ หรือคู่ต่อสู้สลับมาเจอโกคูเนี่ย ก็จะได้ damage นะครับ 30%รับ damage น้อยลง 25%นะครับ แต่ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยที่สลับลงมาเนี่ยเป็นแท็กไซย่านะ ตัวละครเราก็จะได้ damage เพิ่มอีก 30%นั่นเองนะครับ แล้วก็ Unique Ability อันที่2นะครับ เมื่อตัวละครนี้เนี่ยเปลี่ยน cover เนี่ยจะได้ค่าลด damage นะครับ อีก 40%นะครับ เรียกได้ว่าอึดขึ้นนะถ้าเปลี่ยน cover ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็จะบวกพลังโจมตี 25%นะครับ แล้วก็เพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวให้กับโกคูตัวนี้นะอีก 2 วินาทีนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะรีวิวให้ถูกต้องก็คือตัวนี้ต้องเอามารับ damage แล้วก็ดูความอึดของมันนะ ส่วนทางด้านพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันมี buff damage น้อยนะไม่ค่อยมีเยอะเหมือนตัวอื่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใน PVP กันเลยนะครับ เราเจอเป็น Android นะครับ ผมเลือกตัวละครหลักจากมาจินบูซาก้าครับ เป็นแท็กไซย่าเนาะ ก็มีตัวสำรองอีกตัวหนึ่งก็คือซูเปอร์ไซย่า2 Goku สีม่วงนะครับ สามารถเอามาเล่นได้นะ แต่ว่าเกมนี้เป็น Android 18 เหลืองนะ น่าจะเละก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ก็เลยเลือกเป็นเบจิต้าเหลืองนะ ก็เรียกได้ว่ามีฮิวกัน 2 ตัวเลยนะครับ กดกันคนละทีเลือดเต็มหลอดนะ แล้วก็เบจิต้านี่จะมีอุดทางด้านเวลาเปลี่ยนตัวให้กับโกคูด้วยนะครับ โอเค เราไปดูกันในเกมเลย เขาใช้เป็น เหลืองเขียวเหลืองนะ โอเคได้อยู่ เราบัสไม่ได้นะ เขามี Android 17 นะครับ สไตล์ไป เฮ้ย 17 อีกตัวนึงมันก็ cover ได้ เอาลืม เอาเรียบร้อย <laughs> ไม่ค่อยได้เจอ ปลิวออกไปครับ ไม่เป็นไรฮึบ อีกทีนึง โอ้โหโดนหลบได้นะ โดนบัสมา โอเค ไหนลอง test ดิ อึดขนาดไหนกันเชียว สลับมาครับ โอเค ก็ถือว่า พอรับได้นะ อึดอยู่ เอาไปหนึ่งกระบวนท่าครับ โบบะโบบะโบบะ เฮ้ย เอาอยู่ เอาเรื่อง มดกัด มดกัด แล้วเรายัง7ดาวอยู่นะ ยังไปได้ไกลกว่านี้ครับ เขาการ์ดเขียว2ใบครับ บาสไป นี่แน่ อย่าเพิ่งเข้ามา ใช้โอเคได้อยู่ครับ อันนี้ไง damage เน่ามาก <laughs> damage ไม่ค่อยมีนะ เรียกได้ว่ามาเป็นแท้งอย่างเดียวนะ หรือไม่ก็ไว้กลางเกมนะเอาไว้ตอนเพื่อนเลือดใกล้หมดนะครับกดฮิวฟื้นเลือดกลับมาแค่นั้นเองจริงๆนะ damage จะหวังจากตัวนี้ไม่ได้นะ โอเคโอโดนครับโอ้โหโดนโอ้โหดูดี damage ไม่ไหวไม่ไหวนะถ้าไม่มีการ cover ก็ เป็นตัวหนึ่งที่บางอยู่ดีนะถึงจะเป็น tag defense นะครับ เบจิต้าก็ยังดูดีกว่าด้วย บอกเลยเป็นสาย support แต่ว่า อึดพอๆกับ SuperSaiyan 2 Goku นะ โอเคผมเลิกเปลี่ยนตัวเลยนะครับเพราะว่า17เหลืองเนี่ยมันมีการเพิ่มเวลาล็อกเกตหลบไม่ให้เปลี่ยนตัวนะครับ ล็อกหรือเพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวนี่แหละการ์ดเขียวของมัน ก็เลยยังไงก็ใช้ไปก่อนดีกว่าไม่ได้ใช้นะพลังขึ้นเต่าเลยครับ โอ้โหสาตัด combo นะแต่ว่า17ลงมาแล้ว เอาถอยไปก่อน โอเคสไตล์ไปครับ เอ้าหลบได้เหรอโอ้โหเรียบร้อยโดน Rising Rush จังหวะนี้ แย่แล้ว เลือกเป็นหมัดแดงครับ หมัด1หมัด2หมัด3แล้ว โอเคมีหมัด4อยู่ เตะออกไป โอเคไหลกระแทกได้อยู่ครับตามไปสไตล์เรามี Rising Rush ละ บัสอีกหนึ่งใบครับ โอเคกด Rising Rush ไปเลย โอเคสีเขียวเขาตายนะทำให้โกคูเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้าน damage มั่งดีกว่า2,700,000โอเค ปึ๊บหลบได้สลับโกคูกด main นี่ฟื้นเลือดให้เพื่อนเต็มแล้วก็กดหลบก่อนสไตล์ไปครับ ก็ยังไม่แรงอยู่ดี <laughs> กดการ์ดเขียวเพิ่มเลือด การ์ดเขียวนี่ก็ไม่ได้ damage นะได้เลือดแล้วก็ล้าง buff ให้กับเพื่อนร่วมทีม ไม่มี damage เสริมเลยนะครับ นี่ไงการ์ดนี่แหละอ๋อมันเพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวให้กับทีมเรานะครับ ผมก็เลยเอาซูเปอร์เซีย3 cover พิเศษไปเลยนะตั้งแต่ต้นเกม เผื่อโดนจังหวะนี้แล้ว Rising Rush ไงไม่คุ้มโอเคบัสมา สลับครับเหมือนจะหลุด combo อ๋อหลุด combo นะสไตล์ไปเลยครับ นี่แน่ โอ้โหมดกัดสุดๆสลับดีกว่าเดี๋ยวแพ้บัสไปครับ ไม่มี damage เลยนะแต่ว่าเขาเป็นเซนไคด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเซนไคนะ โอเคอ๋อคิดไม่พอครับสไตล์ไปโอเคได้อยู่ กด main ไปเลยแล้วเอาเขาตายไปหนึ่งตัวครับ นี่ไง ต่อยครับ กระชากเสื้อ บอลเกงกิ ชาร์จยิงไป ล่วงครับโอเคเหลือตัวเดียวนะ มีการ์ดเขียวครับบาสไปครับ หลบอีกทีนึงได้อยู่สไตล์ไปเดี๋ยวลองสับดู damage ครับอีกรอบนึงเขากดยอมนะ โอเค GG ครับ โอเคเราเจอเป็นก๊อตคีนะครับ เล่นตี้เดิมแล้วกันนะ โอเค เริ่มเกมมามีการ์ดเขียวอีกแล้ว แต่ว่าบัสไปก่อนเลยครับเขาหลบครับ ต่อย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  โอเคแล้วรู้สึกว่าซูเปอร์เซีย2จะมีอีกตัวหนึ่งนะ น่าจะสีเหลืองนะครับต่อแล้วก็เป็นสาย defense ด้วยนะ เดี๋ยวมาเทียบกันตอนจบเกมว่ามัน ตัวไหนดีกว่ากันแต่ตัวใหม่ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคบาสได้ครับ ไม่เข้าเลยสลับเบจิต้าหลบ โอเคหลบหน่วงๆนะเกมสตาร์ทไป เบจิต้ายังทำอะไรได้ดีกว่าทั้ง damage แล้วก็การป้องกันแล้วก็การฮิวนะ ถ้าใครมีเบจิต้าผมแนะนำใช้เบจิต้าดีกว่านะครับทั้งเรื่องการซับเลือดซับ damage นะครับ ดีกว่าเยอะเลย ก็ตัวฟรีเนาะเอาอะไรเยอะไม่ได้ครับสามารถมา โอเคเขามีการ์ดฟ้าไหมจะได้สลับโกคูพอดีครับ ไม่มีนะหลบ สลับโกคูโอ้ยหน่วงอ้าวสลับไม่ติดด้วยอะไรกัน โอ้โหสลับครับ แต่ว่าเรื่องรับ damage ไว้ใจเขาได้นะ ตีโอ้ขนาดสีเขียวยังตีไม่ค่อยเข้าเลย นี่ไง แต่ว่ามันมีดีแค่ป้องกันอะเกมนี้ชนะด้วยการทำ damage ฝั่งตรงข้ามมาเยอะที่สุดแล้วก็ ทำให้คู่ต่อสู้ตายนะครับจะมากันอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะโกคู นายไม่ใช่แล้วปกตินายต้องแข็งแกร่ง เบจิต้ายังยอมรับเลยเป็นเบอร์หนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ไหวเลย <laughs> damage บาสอีก สามารถมาพอดี ลอง Rising Rush ดูแล้วกันครับ โอเค อ้าวสลับโกคูฮะ เลือกการ์ดเขียวครับการ์ดประจำช่อง บาสไปเตะ พลังขึ้นเต่ายิงอะไรก็ดูเบาไปหมดนะโอ้โหโดนเดาได้ด้วยเอาหยาบเฉย ปึ๊บชน เขาฟื้นเลือดฟื้นคีครับ หลบ บาสโดนอยู่แต่ว่าคีหมดสลับโกคูเสีย3สไตล์ไป โอเคสไตล์อีก เรียบร้อย เฮ้ยปึ๊บโอเคสลับเบจิต้ากดเมนี่เลือดเต็มหลอดกันทุกคน เดี๋ยวเราสลับโกคูมากดอีกเอาแบบล้นหลอดไปเลยไง หลบครับ ไตโอ้โดนหลบได้นะบาสมา สลับ โอเคยอมใช้เลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาไง บาสโอ้โดนครับโอ้แรงแรง บาสอีก ไตโอ้โห มาครับกำหมัด ผลักออกไป แต่ว่าไม่มีการ์ดฟ้าครับหลบ สลับอ๋อนี่ไงพอไม่มี cover แม่งบางบางเหมือนตัวธรรมดาทั่วไป ต่อให้เป็น tag defense ก็เถอะดูเบจิต้าดีกว่านี่ โอเคลดคีคู่ต่อสู้ด้วยนะยังปั่นป่วนกว่าอยู่ดีนะครับเบจิต้า โอเคโดนซ้ำครับ ถ้าเทียบความน่าใช้กับ2ตัวที่แล้วตัวนี้นี่สอบตกสุดๆนะเต็ม10ให้3 <laughs> ไม่มีอะไรเลยนอกจากการ defense นะครับ การ์ดฟ้าก็ไม่ได้ออกแบบมาให้แรงนะครับ การ์ดเขียวก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ มีแค่ main กับ unique ที่2นะครับ ที่เหลือไม่ค่อยเลยโอเคเดาได้คืนครับ เตะออกไป ไหลกระแทกโดนครับซ้ายต่อเนื่องโอ้โหหน่วงมากวาโดสตัดการ์ดบนมือครับ เราสลับสาย3เลยแล้วกันเดี๋ยวเรามา test โกคูอีกรอบนึงถ้าเขาไม่กดยอมก่อนนะ ไปเลย ไป ต่อย กระชากเสื้อ โอเคบอลเกงกิ ยืดเข้าไป ยิงเข้าไป ตายอยู่แล้วนะเลือดเหลือปิ่ม โอเค เอาหน่วงอ้าว โอเคมาแล้วหลบ สลับโกคูกด main เลือดจะเต็มหลอดอยู่แล้ว หลบซ้อนซ้ายไปครับ ไม่ค่อยแรงเลย บาสติกนี่ขนาดได้ buff สลับเบจิต้าด้วยนะ ก็ยังไม่แรงครับโอเคการ์ดฟ้าดูสิ พลังขึ้นเดา โอ้ เป็นตัวธรรมดาจริงๆโอเคเอาสไตล์สุดเหรอ ตายไปซะโอเค GG ครับ สุดท้ายเบจิต้าก็หล่อเท่กว่าอยู่ดีอะ โอเคครับทุกคนต้อนรับสู่รายการฝาแฝดเลเจนด์นะตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วผมเริ่มเอกใจนะว่าความสามารถมันไปซ้ำกับตัวละครงูแดงนะครับพอมาตัวนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบกันเนี่ยโอ้โหผมแทบช็อกนะตัวนี้เป็นสีเหลืองก็จริงแต่ว่าเป็นสาย defense เหมือนกันนะครับดู main ครับ heal เลือดเหมือนกันแล้วก็ล้าง buff คู่ต่อสู้เหมือนกันนะส่วน unique แรกเนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ว่าอันนั้นเป็นไซย่านี้เบจิต้า อันนี้เนี่ยโอ้โหเหมือนกันเดะแค่เวลาเปลี่ยนตัวอันนี้3อันนั้น2นะครับการ์ดฟ้ายังเหมือนกันอีกการ์ดเขียวนี่โอ้โหเรียกได้ว่า มึงตัวละครเหมือนกันมึงยังทำความสามารถเหมือนกันเดะอีกนะโอ้โหสุดยอดจริงๆเกม โอเคสรุปเลยแล้วกันนะความน่าเล่นตัวละครนี้เนี่ยถ้าใครมี เบจิต้าเหลือง2ดาว3ดาวเนี่ยไอเบจิต้าเหลืองที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เบจิต้าดีกว่าตัวนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับเอามารับ damage แล้วก็ heal นะแต่ว่าความน่าเล่นแม่งโคตรน้อยอ่ะเหมือนตัวเก่าเด้เลยอ่ะแค่เปลี่ยนการ์ดนะครับรูปการ์ดจริงๆอ่ะอย่างที่มีคนคอมเมนต์มา <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย